คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ อาแทคา
คำเตือนวิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเด็กๆ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าไม่ไหว ก็เติมเลยจ้า
กราบสวัสดีทุกคนอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ เจ๊ถั่วกันอีกแล้ว อ่ะวันนี้เจ๊ก็มาอยู่กับภาค3นะจ๊ะวันนี้เนาะเมื่อวานโอ๊ยบ้าบงหลายวันเหลือเกินขอให้ได้ขอให้โดนบ้างได้ปะ อะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เลยแทบไม่ได้เลยทุกวัน โอ้โหวันนี้ขอให้ได้ขอให้โดน ใครมีเทคนิคดีๆสำหรับเกมยิงปลามาบอกบุญเจ๊หน่อยนะจ๊ะ เฮ้ยเจ๊จะบ้าอยู่แล้วทุกคนนะ 4-5 วันติดแล้ว ดูแตกมาให้ที80 บาท ไม่ถึง100เลยสักรอบหนึ่ง เฮ้ย นี่เป็นไงมีรอยสักข้างๆด้วยเทปะ ฉ่ำๆ ไม่เคยมีดวง ไม่มีเลยดวงอ่ะไม่มี ไม่ถือเลขก็ถือแดก บ่ถือเลขบ่ถืออีหยัง เฮ้ยยิงปลากับบ่ถือ ยิงมั่วเลยจ้ะตอนนี้ number one มา มาหน่อยได้หรือเปล่าเว้ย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  ยิงปลายิงปลา โอ้ยแตกไหมเนาะ โอ้โหปลาหนามากช่วงนี้ทุกคน เกินปุยมุย จะบ้า โอ้ตกใจหมดเลย เสียงรายเด้งตกใจ เขาตอบส่งผู้ชายอีกแล้ว อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหปลาฉลาม80 บาท แล้วมันเวลายิงอ่ะคือมัน ติดไอปลาตัวเล็กๆนะทุกคนมันไม่ใช่ปืนเลเซอร์เนาะที่แบบจับจุดได้มันเป็นปืนกระสุนน่ะเจ๊ไม่อยากใช้ปืนเลเซอร์เลเซอร์ก็ไม่มีผลเหมือนกัน สองหัวก็ไม่มีผลภาค3เขาจะมีปืน3แบบ ปืนกระสุนหัวเดียว2หัวแล้วก็เป็นปืนเลเซอร์ ก็เลยแบบว่า ใช้ปืนกระสุนหัวเดียวดีกว่าเราไม่ได้ต้องเสียเยอะแล้วก็ มันก็มีการมันก็มีแตกให้อยู่เนาะ ไม่ใช่ไม่แตกเลยแตกอยู่แตกสะบึ้มพึมด้วย มาหน่อยสว่าน โอ้โห นี่ สวยปะเสถียรด้วยชอบมากภาค3สำหรับ Breaking Deal สว่านคือ สวยมากจริงๆสวยมากคุณนะ อย่าเพิ่งไลน์มาได้ปะ จะมาตามเหรอ ด่านปู ที่จริงใจ มา จะให้หรือเปล่าก่อน บ้งมาหลายวันจนแบบว่า โมโหอ่ะทุกคน4-5 วันได้แล้ว คือแบบ กลับมาได้หรือเปล่าหมายถึงเงินนะกลับมาได้ไหม โอ้โห แกก็เกิน จะกักอย่างเดียวเลยจะไม่ให้อย่างเดียวเลย กลับมาให้ก่อน เฮ้ยกลับมาให้เหมือนวันนั้นได้ป้า13,000อ่ะโอ้โหวันนั้นคือใจชื้นมากบอกเลย กลับมาให้เหมือนวันนั้นหน่อย ขอแบบแรงๆ เอ้ยมาอีกแล้วซูเปอร์บอม เท่าไหร่เท่าไหร่แตกมาหน่อยนะ แตกมาแบบเยอะๆ อ้าวเดี๋ยว ฮัลโหล28 บาทขอร้องคุณพี่ โอ้โห อึ้งดิกรรมการอึ้ง โอ้ไม่เคยได้น้อยขนาดนี้คุณพระ ตกใจบอกเลย โอ้โห แกก็เกินไป เกินไปแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวเจ๊ไปตอบนะจ๊ะเด็กๆขอแบบว่าเล่นเกมแป๊บ ขอชิ้นดีชิ้นเด่นแป๊บหนึ่งได้ปะ เออมายังไงอีก เออยัง100 กว่าอยู่สำหรับปลาฉลามเนาะ เฮ้ยแต่ปูยังไม่แตกให้เลยนะ แกจะใจร้ายกับเราเกินไปแล้ว เอ้ยเอ้ยซูเปอร์บอม ปู ไม่แตกสักทีโอ้โห ออกแนวเครียดซีเรียส โอ้โห เย็ดเป็ด ไม่แตกจริงๆไม่แตกของจริง แตกแต่ปลาแบบตัวน้อยๆอย่างเงี้ยที่มันได้ไม่ถึง100อะทุกคนเว้ย เจ๊จะบ้าตายแล้วนะ 2,000 กว่าแล้วนะกลับมาก่อน ได้ทุนกลับมาก็ยังดีอ่ะ เออ นี่จะฆ่าแกงกันเลยเหรอ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยแตกแต่ไอปลาพวกอย่างเงี้ยทุกคน โอ้โหไอบอสไอตัวบอสตัวหลักนี่ไม่แตกแล้วว่ะ ซีเรียสมากตอนนี้โอ้โห เศร้าว่ะ อย่าบอกนะว่าจะแตก40 บาทอะ มันต้องแบบนี้ทีละ200ทีละ200แตกมา โอ้โห หงายหน่อยหงายหงายหงายปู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 หงายหน่อยปู มาหงายแล้วตัวหนึ่ง อ่ะสว่านมาต่ออีกดอกหนึ่งกลับมาเถอะทุน กูขอแค่ทุนกลับมาไม่ต้องการอะไรแล้ว อีก300 3,300แล้วจ้า มาจ้าเหลืออีก600กลับมาเลยกลับมาเลย อีก140เป็น 3,400กลับมา กลับมา อะไรก็ได้กลับมา ทุนกลับมาให้ถึง 3,900นะนะนะ เดี๋ยวหาวิธีก่อนนะทุกคน หาลู่ทางยิงก่อน มันต้องยิงตัวบอสแล้วก็หาแบบ ต้องดูว่าแม่งจะได้หรือเปล่าไงประเด็นอันเนี้ย มาอีกมาเรื่อยๆมา ถึง 3,900นี่พอเลย อ่ะด่าน ปูไปแล้ว เปลี่ยนด่านมา ด่านอะไรวะ เต่ามังกรไฟไงไงไง สั่นมาเลย ขอร้องละขอร้องละ อ้าวเงียบเลย โอ้โห ยิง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 แตกหน่อยดิวะโอ้โหเต่ามังกรโอ้ย มันจะกลับไปเท่าเดิมแล้วเนี่ยมันลดแบบควบเลยเชี่ย โอ้วันนี้แบบกินแบบสแลกขาดอีกแล้ว อีกวัน ไม่เกินจริง เอ้ยเอ้ยเอ้ยค้าง โอ้ย แตก มาสัก200ได้ไหม ให้มันกลับมาหน่อย อีกไม่กี่บาทเองนะเมื่อกี้จะแม่ง 3,900 แล้วแม่งโอ้โห ไม่ขยับอะทุกคนแม่งไปเรื่อยจริงของจริง เราจะไปยิงตัวหลักละ แต่จะได้ไหมเนี่ย โอ้โหสั่นให้หน่อยเถอะ เอ้ยไปได้แมงกะพรุน แบบ ช็อตโบ๊ะบะมาก โอ้โห จะได้ไหมล่ะทุกคน เริ่มแบบว่าไม่อยากเล่นแล้วตอนนี้ อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียมาหนึ่งตัวสักทีโอ้โห เกินไปอ่ะ แม่ง โอ้โหยิงนานก็ไม่แตกอีกแล้ว ไม่แตกเนาะหาหมองอื่นก่อน กดผิด มาสักตัว ถ้าแตกอีกสักตัวนี่จะพอแล้วทุกคนไม่อยากฝืนไปมากกว่านี้แล้วได้มา 3,700 แล้วเนี่ยอีก200ขออีก200พอเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย แตกไหมมาแตกมาตัวสุดท้ายรอบสุดท้าย โอ้ยกว่าจะแตกให้ มาทุกคนถึงทุนเราก็พอแล้วทุกคนแม่อันนี้แล้ว ไม่อยากเล่นไปให้มันแบบ หมดไปเยอะกว่านี้เนาะ ให้มันไม่ได้ไม่เสียนี่แหละดีแล้ว ถ้ามันแบบว่าไม่ได้เราก็พยายามเอาทุนคืนนะทุกคน ได้ทุนคืนมันยังดีไงดีกว่าไม่ได้อะไรเลย อ่ะ โอเควันนี้ก็เหมือนเดิมอีกแล้วทุกวันเหมือน4วันที่แล้วไม่ได้ เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะว่าพรุ่งนี้จะเล่นเป็นภาคไหนเนาะวันนี้เจก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า